เสียงกบเสียงเขียดร้องระงมเลยครับ ชาวนากะดำนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝน พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ แสงงามงามครับ สวัสดีครับ ผมผู้ไทดำนะครับ มื้อนี้นะครับ เส้นทางการเดินทางของผมนะครับ ผมยังอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ แต่ว่าคลิปผมตอนนี้ยังอยู่ที่ สปป. ลาวอยู่นะครับ กะอ้ายเตียงคำ นากายนะครับ ได้ส่งคลิปวิดีโอให้เฮามาเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งคร่าวๆ ก่อน ก่อนที่ด่านจะเปิดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กะเฮาก็ฮู้กันอยู่ว่าโควิด-19 นะครับ เฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดนะครับ หยุดไปเลยนะครับ แม้กระทั่งการจะเดินทางข้ามไปมาหาสู่กันก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่านะครับ ก็เข้าเป็นปีที่ 2 แล้วนะฮะ กะบ่เป็นหยังครับ ข่าวความจากตอนก่อนนะครับ ที่บ่าวเตียงคำ นากายนะครับ ได้พาเฮาไปชมชนบทนะครับ กะเพิ่นเป็นหน่วยงานของรัฐบาลลาวนะครับ เพิ่นไปเบิ่งสารทุกข์สุขดิบของประชาชนนะครับ แล้วก็ไปเบิ่งวิถีชีวิตนะครับ การดำเนินชีวิตว่ากินดีอยู่ดีบ่ ยารักษาโรคดีบ่นะครับ พร้อมกับไปสำรวจสำมะโนครัว โดยการบุกป่าฝ่าดงนะครับ ไปในเส้นทางที่แบบโหดมากๆ เลยนะครับ โหดจั่งใดนั้นเพิ่นก็ยัง ตอนก่อนเพิ่นขี่รถไถเดินตามนะครับ กะทางกะทุลักทุเลคือกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับ เอาละครับ ไปติดตามเส้นทางการเดินทางไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ในตอนที่ 2 นะครับ ชนบทในลาวนะครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางไปพร้อมกับเตียงคำ นากายครับ ยังบ่จบครับ สำหรับการเดินทางไปยังชนบทของเตียงคำ นากาย ที่จะต้องออกไปเก็บข้อมูลสำมะโนครัว เพื่อรวบรวมข้อมูลทั้งหมดให้กับหน่วยงานของรัฐบาลลาว รถขนอุปกรณ์ทางการเกษตรติดเครื่องยนต์รถไถนาคันนี้แหละที่จะพาพวกเฮาเดินทางไปถึงเป้าหมาย เส้นทางกะฮู้สึกว่าสิยากลำบากกว่าครั้งก่อน ถนนก็เต็มไปด้วยหลุม ดินก็กลายเป็นขี้ตม มีน้ำขังอันเกิดจากช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ทางที่มันบ่ดีอยู่แล้วก็เฮ็ดให้มันแฮ่งตื้มบ่ดีเข้าไปอีก แต่ก็บ่เป็นปัญหาสำหรับโซเฟอร์ผู้ที่มีชั่วโมงบินอันสูงกับเส้นทางอันหฤโหด ในบางเทื่อเครื่องยนต์เฮากะมีปัญหาแน่จักหน่อยนะครับ ติดๆ ดับๆ แน่กะบ่เป็นปัญหาหยังหลายมากมาย เคาะๆ ตบๆ มันแน่กะกลับมาแล่นได้ตามปกติ ถึงบางเทื่อสายพานสิขาด กะมีอะไหล่สำรองเอามาเปลี่ยนทันใจเลยนะครับ เพราะว่าโซเฟอร์เฮารับรู้ปัญหาในการเดินทางมาในถนนเส้นนี้เป็นอย่างดีเลยครับ
เอานะ สู้คิดอะไรเด้อ แต่เราชอบผมเรา
เดินทางกันมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์รถไถเพียงเครื่องเดียวอาจสิแฮงบ่พอสำหรับการปีนขึ้นเขา ในเส้นทางที่มีแต่ขี้ตมนะครับ จำเป็นต้องให้ผู้โดยสารโดดลงจากรถมาซอยเพิ่มแฮงม้าให้รถไถขึ้นเขาได้อย่างรวดเร็ว
ก่อนค้ำไว้แล้ว ถอยกันนิดนึงก่อน
ในบางช่วงของการเดินทาง ทีมงานเตียงคำ นากายก็ต้องมาเจอปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับ เมื่อมีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับขวางถนน กะจำเป็นต้องหยุดรถนะครับ เพื่อที่จะนำต้นไม้ที่ขวางถนนออกไป กะเอ็ดเอาให้ทีมงานเฮาเหงื่อแตะเหงื่อแตนเลยทีเดียวเลย ตอนแรกเฮานะครับบ่มีอุปกรณ์ที่จะมาตัดไม้ขนาดใหญ่นี้ได้นะครับ แต่ก็โชคดีแน่ที่มีชาวบ้านเดินทางมาพอดีเลยนะครับ ก็เลยได้ยืมขวานมา กะทุนแรงทุนเวลาเฮาไปหลายเติบเลยทีเดียวครับ
สงสัยได้ใช้โชเฟอร์เก่าไปติดอีก บ่ได้ดอก เสื้อแล้ว
เขาเฮ็ดเรื่อยๆ อยู่ คนหันหาก็มา ติดจนรถหมุนแบบแห้ง
บ่ได้นะ ได้ใช้พี่ ได้ใช้พี่ ได้แล้วได้นี่ ตัวแล้วได้นี่ เดี๋ยวเห็นบ่ มันหอม ทางนี่
ในบางช่วงบางตอนสำหรับเส้นทางการเดินทางของเฮา ทางมันก็ห้อมนะครับ ทางห้อมคือว่าทางมันแคบนะครับ ทางมันแคบก็เฮ็ดให้รถไถของเฮา รถที่เฮาใช้เดินทางมานี่นะครับ บ่สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับ ก็เลยต้องใช้คนเข็นจังซี่แหละครับ ให้มันผ่านไปได้ แล้วก็เข็นขึ้นภูเขานำช่วงนั้นนะครับ ก็ถือว่าทุลักทุเลเอาเรื่องเลยทีเดียวครับ
แต่ว่ามันขึ้นกับผู้ทางนะ
ทีมงานเฮาใช้เวลาเกือบชั่วโมง เพื่อที่จะเคลียร์ถนนให้เฮาเดินทางต่อไปได้ และแล้วรถเฮากับทีมงานก็ได้พาพวกเฮามาถึงยังจุดหมายบ้านทงน้อยสักที ภายในหมู่บ้านแทบสิบ่เจอชาวบ้านเลย ก็เพราะว่าช่วงนี้ชาวบ้านต้องออกไปเอ็ดไฮ่เอ็ดนา ปลูกพืชพันธุ์ทางการเกษตร ตามวิถีชีวิตชนบทที่เอ็ดกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย
บรรยากาศบ้านทุ่งน้อยครับ ผู้ใดที่บ่เคยมา
ทีมงานเฮาออกเดินทางมาตั้งแต่ 11 โมงนะครับ ฮอดนี้ก็ประมาณ 16 นาฬิกาเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเวลาที่ยาวนานมากเลยนะครับ แล้วแต่ละคนก็เหนื่อยล้ากันมากๆ เลย เพราะว่าถนนในช่วงหน้าฝนนี้นะครับ เดินทางลำบากนะครับ มีโคลน มีขี้ตม ผนวกกับมีต้นไม้นะครับ ขวางทางเฮา เฮ็ดให้เฮาต้องลงไปตัดต้นไม้ ใช้เวลากันเกือบชั่วโมงเลยนะครับ กะเดินทางมาฮอดจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยครับ
เอา
การเดินทางเข้ามาที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็ยังถือว่าลำบากอยู่นะครับ ไฟฟ้าก็บ่สามารถเข้ามาในหมู่บ้านนี้ได้นะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านจึงต้องหันมาพึ่งพาการใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติ อาชีพส่วนหลายของคนหม่องนี้ก็คือการเกษตรนะครับ เอ็ดไฮ่เอ็ดนา ปลูกผัก เลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ส่วนบ้านเฮือนของชาวบ้านที่นี่นะครับ ส่วนมากกะสิปลูกด้วยไม้นะครับ โดยหลังคาจะมุงด้วยจาก กันโดยฝาไม้ไผ่ ซึ่งซุมื้อนี้กะสิพบเห็นได้ยากแล้วนะครับ แต่ก็ยังพอพบเห็นได้อยู่นะครับ บ้านที่มุงสังกะสีก็มีคือกันนะครับ เพราะว่าการเดินทางออกไปนำวัสดุอุปกรณ์มาสร้างเฮือนค่อนข้างสิลำบากไปจักหน่อยเด้อนะครับ การเดินทางก็ต้อง
แลงกินหยังนี่ เฮ็ดหยังกินแลง เฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดตัวเอาไปขายให้มันนะ
แม่น
โอ้ เบิ่งหา เฮ็ดแนวใดกินอันนี้
โอ้ย นึ่งเอา
นึ่ง เอา เชิญแซ่บ เชิญแซ่บ เอาเลย เอาเลย โอ้ นี่เนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย ເພິ່ນກຳລັງເຮັດกิນกินแลง กินแต่เว็นเนาะ บ้านเจ้าเนาะ โอ้ ไปกานเขียดนะ ไปขายให้เนาะ ไปกานเขียดไปขายนะ ເອົາ เชิญแซ่บเด้อ ให้มันหมานเด้อ กานเขียดก็ได้ โดย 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 เชิญแซ่บ ຂໍອະນຸຍາດถามแน่ อยู่จักคนเฮือนเจ้านี่ เฮือนเจ้าบ่นี่ อยู่ห้าคน โอ้ ลูกจักคน ลูกสาม สองผัวเมียกับลูกสามเนาะ เนาะ เฮือนเพิ่นพี่น้อง ก็ได้เฮ็ดนาอยู่บ่ มีนาอยู่บ่ นาบ่มี เฮ็ดนำไผซั้น เป็นนาของเฮาเองหวา เฮ็ดแล้วปันผลผลิตนำเขา เสีย จ้างเขาเนาะ แต่ว่าเช่าเขา เช่านาเขา ก็ได้หลายอยู่ติ ปีผ่านมา <laughs> พอได้กินเนาะ แก้ไข โอ้ อนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อ กินแลงเจ้าหยัง อนุญาตอีหลีได้ ขึ้นได้อยู่ติ <laughs> เพิ่นกินแลงผู้เดียว <laughs> นี่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่นาไกลวะ นาพวกอ้ายไกลวะ ไกล กลับมาแต่นานี่เนาะ พุ้นน่ะ กลับมาแต่นา โอ้ย
ก็เป็นการสำรวจหาข้อมูลของบ่าวเตียงคำ นากายนะครับ ซึ่งเพิ่นเฮ็ดงานให้หน่วยงานรัฐบาลลาวนะฮะ กะเดินทางออกมาจากหมู่บ้านนะครับ บ่ไกลนะครับ กะได้สังเกตเห็นชาวบ้านก้มๆ เงยๆ บ่าวเตียงคำกะเดินทางเข้าไปสอบถามนะครับ ว่าเฮ็ดหยังกันนะฮะ
นำเข้านี่เบิ่งดู วิธีนำของเพิ่นเด้อ อันนี้นี่ อันฮูอันนี้นี่แม่นบ่อนใส่ข้าวนี่เนาะ โอ้ เด้อ โอ้ ซักไปก่อน ซักไปก่อนแล้วจั่งหยอดข้าวลงนี่เนาะพี่น้อง โอ้ กำหนดบ่นี่ว่าเอาใส่จักเม็ดนี่
บ่ได้มีกำหนด
โอ้ บ่มีกำหนด โอ้ เฮาเลยมาเหยียบฮูข้าวเถอะเจ้า นี่เนาะ โอ้ นี่ๆ ซักไปก่อนเนาะ ซักไปก่อนแล้วจั่งหยอดข้าวลงนี่พี่น้อง โอ้ เด้
อ๋อ ก็คือว่าอันนี้นะครับเป็นการปลูกข้าวนะครับ ซึ่งชาวบ้านสิเฮ็ดจั่งซี้นะครับ คู่ปีคู่ปีเลยนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่ขึ้นมาบริเวณเทิงเขาแหน่จักหน่อยนะครับ ก็เป็นลักษณะของการใช้เหล็กนะครับ ใช้ไม้หรือว่าเหล็กนี่แหละครับ ทุ้มลงไปนะครับ ทุ้มลงไปในดินนะครับ ให้มันเป็นฮู เสร็จแล้วก็ชาวบ้านก็จะเอาข้าวนะครับ ลงไปหยอด หยอดตามหลุมนะครับ เสร็จแล้วก็กลบ กลบเสร็จแล้วก็ท่าฝนเพิ่นว่านะครับ ท่าฝนอย่างเดียวเลยนะฮะ ฝนมาปั๊บนะครับ ก็จะเกิดเป็นต้นกล้า แล้วก็เป็นต้นข้าวต่อไปนะครับ
ไลยะพยาธิระบาดอันนี้ก็เฮาก็เฮ็ดกินอยู่พื้นที่ทำกินของพวกเฮา ກໍຢູ່ແບບມີຄວາມສຸກພີ່ນ້ອງນີ້. ເພິ່ນຢູ່ທາງຄອບຄົວເພິ່ນເລີຍນີ້ເນາະ ເພິ່ນຊ່ອຍກັນໃນການເຮັດສວນເຮັດໄຮ່ຂອງພວກເພິ່ນ. ໂອ້ ກໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຮ່ຊ່ຳນີ້ນີ້ ພວກອ້າຍເຮັດນີ້ຈັກມື້ນີ້ ຈັ່ງຕູດເອົາທີ່ອັນນ່າ ສະເພາະແຕ່ນຳເຂົ້າ ຈັກມື້ຈັ່ງແລ້ວ? ສອງມື້ແລ້ວເນາະ. ຮອດໃສແລ້ວນີ້ ໄປເຂດໃດນີ້? ຍັງຂອບເຂດນີ້ເນາະ. ອໍ ບໍ່ແລ້ວເພິ່ນຍັງອັນເສຍຫຍ້າອີກແມ່ນບໍ່? <laughs> ໂອ້ໂຫ ບໍ່ຄືເຮັດນາໜ້ອຍເນາະ.
นี่แหละครับคือวิถีชีวิตของชาวบ้านแถวนี้นะครับ ที่เขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติให้ได้ กะเป็นการปลูกข้าวอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เป็นการเจาะหลุมลงไปหยอดข้าวนะครับ หยอดข้าวเสร็จแล้วกะกลบดิน กลบดินถ้าฝนนะครับ เกิดเป็นต้นกล้า แล้วก็เกิดเป็นข้าวอีกเทื่อหนึ่งนะครับ กะสามารถที่จะเอาไปดัดแปลงประยุกต์ใช้ได้เด้อ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดลองเบิ่งนะครับ กะขอขอบคุณทีมงานเตียงคำ นากายนะครับ ที่ได้ออกไปสำรวจสำมะโนครัวนะครับ ยังถิ่นทุรกันดารชนบทที่อยู่ใน สปป. ลาวนะ เพื่อที่จะเอาข้อมูลไปศึกษา แล้วกลับมาพัฒนาชนบทที่อยู่ห่างไกล เพื่อให้เข้าถึงสาธารณูปโภคต่างๆ รวมถึงสุขอนามัย ยารักษาโรค และอยู่ดีกินดีในอนาคตครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเด้อ ทีมงานเตียงคำ นากายนะครับ กับผมผู้ไทดำ Adventure นะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ